เปิดดวงความรักพิธาเจอทักแบบนี้ แล้วมีโอกาสเป็นนายกไหม เรื่องรักทักแรงทิมแทบไปไม่เป็น รายการตีสิบเดย์ที่มีวิทยวัฒน์สุนทรวิเนศและแพทณปภาเป็นพิธีกรทำนักการเมืองคนดังทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ต้องว้าวุ่นกันเลยทีเดียว เมื่อต้องมาเจอกับอาจารย์คฑาชินบัญชร ซึ่งเปิดไพ่ตรวจสอบดวง ซึ่งงานนี้อาจารย์คฑาให้พิธาหยิบไพ่บอกว่าช่วงอายุ สี่สิบสี่ ถึง ห้าสิบสอง ดวงชะตาฟ้าเปิดจะมีพลัง จะได้เป็นดังที่หวัง ส่วนที่เปิดไพ่ที่มีสาวสามคน อาจารย์คฑาบอกว่าจะสับสนงงงวยนิดหน่อยเรื่องหัวใจ ในเรื่องความรักต้องระวังนิดนึง ช่วงตุลาถึงพฤศจิกาจะสับสนงงงวย ภาพลวงตาด้วย ทั้งเรื่องรักและการเมืองอย่าไปหลงกลหรือไปอะไร แต่โชคดีมีเซนส์ของตนเอง กลางปีหน้าถึงจะเป็นช่วงที่ดวงชะตาฟ้าเปิด เปิดไพ่เรื่องความรักได้ไพ่พระรามเดินดง แปลว่าทั้งเรื่องการงานและความรักเดินดงไปก่อน ต้องเดินไปเรื่อยๆ ความรักยังไม่ลงตัวหรือชัดเจน ต้องรอช่วงกลางปีหน้าไปแล้ว เรื่องสุขภาพระวังเรื่องความร้อน ปวดหัวเป็นไข้ไม่สบาย และเรื่องกล้ามเนื้อกระดูกต้องระวังช่วงพฤศจิกายนนี้และปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถามว่าจะได้เป็นนายกไหม อาจารย์คฑาทำนายไพ่ว่าต้องรอเกณฑ์ที่จะสำเร็จได้อยู่ในช่วงเมษาถึงพฤษภาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึงพฤษภาถึงมิถุนาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นและมีโอกาสสำคัญ